สวัสดีครับมาพบกับรายการ Topic เด่นและ Comment เด่นเย็นนี้ อี พี สี่สิบสาม นะครับกระผม รายการ Topic เด่นและ Comment เด่นเย็นนี้เป็นรายการที่เอา Topic เด่นๆในช่วงนั้นและ Comment เด่นๆในช่วงนี้ครับมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง reaction กับคอมเมนต์และคอนเทนต์นั้นกัน ผมมั่นใจครับคนไทยจะตั้งกระทู้อะไรและตอบกระทู้อะไรไม่แพ้ชาติใดในโลกครับรายการนี้จะพาคุณไปดูครับใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมครับเจอกันทุกวันพุธนะครับแล้วก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆในช่องเรานะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับไม่ได้สนแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันนะครับผม ฝากแท็กคนทุกรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลทุกรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันครับ เอาละฮะเพื่อเป็นการเสียเวลาไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้มีคอมเมนต์ topic อะไรน่าสนใจกันบ้างครับไป สอบถามคนเก่งเรื่องไอทีหน่อยครับพอดีจะซื้อคอมไว้เล่นเกมและดูหนังแรมแปดค่ำพอไหมครับ ล่อเป้าอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าคอมเมนต์จะไปทิศทางไหนครับหรือจะวิชาการไปไปไปดูกัน คอมเมนต์ว่าครับต่ำไปครับแรมสิบห้าค่ำพอได้ครับแต่จะให้ดีต้องขึ้นสิบห้าค่ำจะดีที่สุดเพราะมีอิทธิพลจากน้ำขึ้นด้วยจะทำให้ไวขึ้นไปอีกเท่าตัวครับ <laughs> สุดยอดไปล่ะดูคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ ไงถามเนี้ยก็ได้อย่างเงี้ยแหละ มีคนบอกว่าเดือนไหนบ้าง มีคนบอกน่าจะสองเดือนครับ มีตอบข้างล่างด้วยเขียนว่าแต่ก็ยังได้อยู่เนาะ มีคนบอกแดดสี่ไหม มีคนบอกฝนแปดด้วย ไปกันใหญ่แล้วนั่นมันเดือน มีคนบอกขอตอบตรงนี้นะว่าไม่รู้ เออมีคนบอกสิบห้าค่ำเดือนสิบสองไปเลย มันจะมีพระจันทร์เต็มดวงแล้วก็เราจะแปลงเป็น werewolf อย่างเงี้ยป่ะ มีคนบอกสามสิบสองค่ำ ว่ามันคนละเรื่องแล้วแหละ มีคนบอกว่าผมขอตอบแทนกูรูคอมครับผมไม่รู้เหมือนกัน บันเทิงวะล่ะ <laughs> กูไม่อย่างชอบเลยโพสต์ด่าผัวทุกวันพอถึงวันครบรอบขอบคุณนะที่อยู่เคียงข้างกัน แบบใดวะ เออเปิดหัวมาดีนะ เดี๋ยวไปดูคอมเมนต์กันดีกว่านะครับว่าจะไปทิศทางไหนได้บ้างครับไป ด่าผัวจนเพื่อนในเฟซเกลียดผัวพอวันเกิดผัวไปของขวัญชามแล้วก็หน้ามองบนมองบนครับเป็น emotion มองบนแล้วก็บอกว่าไม่รู้ใครโง่กว่าใครแล้วก็ไม่บอกว่ามันไม่เลิกกับผัวสักทีไม่ใช่ครับ เราที่ยังเป็นเพื่อนในเฟซดูมันด่าผัวแล้วก็ถูกต้องนะครับ อ๋อ ก็เราอยากรู้ว่าสีสันนะนะ มีคนบอกอุ้ย แล้วมีคนบอกอย่าเอาชีวิตเรามาพูดสิห้าห้าห้า มีคนบอกกูนี่แหละแล้วก็หน้าร้องไห้มีน้ำตาไหล มีคนบอกไม่รู้ใครสู้ชีวิตกับกัน ระหว่างคนที่ด่าผัวหรือว่าคนที่เห็นว่ามันโดนกำลังด่าอยู่ มีคนบอกเอ้า มีคนบอกอยากด่ามากแต่ไม่มีให้ด่าดิ ไงขายของเก่งซะด้วย เออ มีด้วยเหรอผู้หญิงที่ไม่เคยปฏิเสธเรื่องบนเตียงแล้วก็หน้าแป๋วแล้วก็หน้าร้องไห้นะครับอีกสองหน้า emotion ไงเปิดหัวมาซะขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคอมเมนต์เขาจะไปทิศทางไหนหรือจะเป็นอย่างไรครับปะ ได้หมดถ้าสดชื่นเลยค่ะแต่ส่วนใหญ่เราเริ่มก่อนเสมอ เอ้าทำไมอย่างนั้นล่ะแม่ <laughs> แล้วก็ไม่รู้แบบมองมีเขาเรียกว่าจับคางซะด้วยนะ เออ ได้หมดถ้าสดชื่นถ้าแตกตื่นก็สดได้อย่างนี้ป่ะ มีคนบอกว่าไหนอ่ะแล้วก็มีครับ มีคนบอกมีแต่กูไม่เคยเจอ มีคนบอกกับคนที่แซ่บเท่านั้นด้วย ทำไมกินลาบหรือกินส้มตำหรอ หรือไม่กินของเผ็ดๆหรอหรืออะไร หรือบอกช่วงนี้อยู่บนเตียงเกือบยี่สิบชั่วโมงเลยค่ะหมากัดขาเป๋เดินไม่ได้ ไม่ใช่แบบนั้น หมายถึงเขาเรียกว่ากิจกรรมหรือว่ากายกรรมหรือว่า activity รู้จักไหมวะ มีคนบอกทำไมต้องปฏิเสธครับเรื่องบนเตียงเท่ากับนอน อยากมีน้ำเกลือเพิ่มไหมล่ะ ถ้าวันหนึ่งผมมีแฟนอยากจะทราบว่าจะมีคนอกหักกี่คนครับจะได้กะถูก นี่ภัยความมั่นของแท้เนี่ย เออไม่ใช่มั่นใจนะมั่นคง ฮะมันสับกัน ไม่น่าจะมีนะคะสบายใจได้ ไง ช็อต feel จัดเลยปะ มีคนบอกเราค่ะไม่ใช่แน่นอน มีคนบอกคงจะจุดๆไม่มีนะ มีคนบอกเดี๋ยวก่อนแล้วก็หน้าร้องไห้ มีคนบอกถามให้แล้วนะคะแม่แมวลูกติดห้าตัวลิงอีกสิบเอ็ดตัว <laughs> มีคนบอกอยู่ลพบุรีปะเนี่ย เอาแล้วไปไกลแล้วเนี่ย มีคนบอกเยอะอยู่นะนะครับอ๋อคนเหรอครับใช่ มีคนบอกแค่คิดก็เศร้าแล้วนะคะ มีคนบอกช่างมั่ง ชอบจังเลยความมั่นใจแบบเนี้ย ซื้อต่อได้ปะ อย่ามีอีกเลยนะ คอนฟิเดนซ์แบบเนี้ย หาแนวร่วมโค่นล้มอำนาจเมียครับ สุดยอดเลยฮะ พี่เป็นหนึ่งชายชาตรีรู้ไหมฮะ พี่อยู่บางระจันนะครับเนี่ย สุดยอดมาก ไปเดี๋ยวไปดูคอมเมนต์กันดีกว่านะครับว่าเขาจะไปทิศทางไหนกันบ้างฮะ อย่าให้ผมต้องลงถนน ผมขอตัวไปตากผ้าก่อนนะครับ แล้วก็น่าร้องไห้ เอ้าพ่อหนุ่ม <laughs> ทำไมรีบไปยังอ่ะ เออมาช่วยกันก่อน คิดว่าเอ้ยเราจะไปเป็นแนวร่วมหรือจะไปก่อมงก่อม็อบ เอ้าไปตากผ้าเฉย มีคนบอกผมขอถอนตัวครับ ผมรักเขา นี่มีคนบอกเป็นความคิดที่สิ้นหวังมาก เป็นความคิดที่สิ้นหวัง เฮ้ยเราต้องมีหวังสิวะ มีคนบอกว่ามีคนเคยทำสำเร็จด้วยเหรอครับ มีคนบอกรายก่อนเพิ่งทำบุญครบร้อยวันนี่เอง ทำไมฮะเขาสั้นเหรอ มีบอกโพสต์นี้อาจจะเป็นโพสต์สุดท้ายก็ได้นะคะ เดี๋ยวบอกมาครับผมไม่กลัวเมียผมไม่กลัวอยู่แล้ว ไม่ผมไม่มีผมไม่กลัวแล้วไง มีคนบอกไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยงมีคนบอกทำไมคิดสั้นคะ รักชีวิตอย่าคิดสู้เมีย เพราะเมียแม่งสู้กลับเชื่อกูดิ เราปลองดองกันไว้ดีสุดนะครับ ถ้านับแกะแล้วนอนไม่หลับลองนับผัวเก่าดู นั่นดิวะ เฮ้ยยืมมือนับไปดินับไม่ไหวว่ะ เปิดหัวมาขนาดนี้มึงจะเอาฮาขนาดไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์ดีกว่านะครับว่ามาทิศทางไหนกันบ้างครับ <laughs> ว่าบันเทิงแน่นอน นอนไม่หลับอยู่ดีคิดไม่ออกว่าคนไหนมาก่อนมาหลัง นั่งสารเขานะครับเนี่ย มีลำดับเป็นเครือญาติด้วยเหรอ เดี๋ยวบอกยันเช้าก็ไม่ได้นอนพูดเลย มีเยอะหรือนึกไม่ออกหรืออะไร เออกูบอกไม่รู้กูอยากรู้เหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวบอกพอดีเช้าไม่ได้นอนมีคนบอกจะจำได้ไหมล่ะนั่น แต่ละคนก็ตลกกันไปไหนเนี่ย เปิดคณะเลยไหม เออแล้วแบบแต่ละคนก็มาแบบนับทั้งคืนนับไม่ไหวมีคนบอกนับมาสามวันแล้วค่ะ แม่งเอ้ยมีคนบอกสรุปไม่แน่นอน นับมาหนึ่งอาทิตย์แล้ว มีคนบอกว่าผลงานวิจัยออกมาสำหรับคนที่นอนไม่หลับครับเขาบอกว่าลองลุกยืนดูอาจจะหลับ เพราะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ อี พี นี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันนะครับผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับผม ไปครับขอบคุณทุกคนที่ดูจบวันนี้อาจจะมาดึกเช่นเดียวกันนะครับเพราะเพิ่งว่างครับผมเออไป